วันนี้จะไปยังพิกัดลับบนดอยสุเทพ สงบ ร่มรื่น ชุ่มชื่นหัวใจ วัดลับบนดอยสุเทพที่มีธรรมชาติสุดปัง มีน้ำตกไหลผ่าน ซ่อนตัวอยู่บนดอยสุเทพ หนึ่งในวัดคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หกร้อย ปี จุดหมายของเราคือวัดผาลาดสกิทาคามี
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเยี่ยมชมบรรยากาศของวัดผาลาดค่ะทุกคน
ครับผม อืม ใช่ครับผม ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มาก จะกำลังจะฉลองครบ หกร้อยห้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นแล้วสถาปัตยกรรมที่นี่เนี่ยคือล้านนาแบบล้านนาแท้ๆเลยนะครับผม
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ว่าสถาปัตยกรรมจะสวยขนาดไหนครับผมพี่สองป้าย
บรรยากาศดีมากนะคะร่มรื่นมากจริงคืออยากให้ทุกคนมาโอ้สวยมาก
ร่มรื่นเห็นไหมบอกเลย ตอบได้เป็นคำเดียวกันว่า ครับพี่สอง ตรงนี้เนี่ยเป็นพระสถูปเออจุดหนึ่งของวัดเลยเป็นจุดที่แบบเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของวัดด้วยเหมือนกันแล้วถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูภาพว่าภาพข้างบนเนี่ยเราจะเห็นสิงห์สี่ทิศ
ค่ะ อืม
ซึ่งสิงห์สี่ทิศเนี่ยเป็นศิลปะแบบพม่าเชียงใหม่ล้านนาเนี่ยได้รับอิทธิพลจากพม่ามาเต็มๆเราจะเห็นว่าข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยอิฐเนี่ยอาจจะถ้าวัดอายุอาจจะไม่ค่อยเท่ากัน
อืม
สาเหตุเพราะว่าการบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยไม่ใช่การเอาออกหรือการเอามาเติมแต่การเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่พี่สอง
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะบรรยากาศแบบรู้สึกว่ามีมนต์ขลังสะกดให้เราแบบอยู่ในในบริเวณเนี้ยเออรู้สึกเหมือนมีอิทธิพลของพลังบางอย่างเนาะ
อืม ใช่ ใช่ อืมเหมือนที่บอกว่าพอเรามาในสถานที่ท่องเที่ยวพวกนี้นอกจากจะเห็นความสวยงามแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าบรรยากาศมีผลมากถ้าเราดูภาพของสถูปนี้ที่ภาคใต้เราก็จะให้ความอารมณ์อีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม อืม
แต่พอมายืนที่นี่เลยอ่ะเราจะเห็นอารมณ์อีกอย่างหนึ่งของพื้นที่มากครับผม
ใช่ค่ะ พระเจดีย์ศิลปะพม่าที่ตั้งอยู่ด้านหลังพระวิหารสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้ากือนาองค์เจดีย์ทรงระฆังคว่ำประดับลายปูนปั้นนรสิงห์มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ก่อนกลับเราเห็นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยและพี่ๆกำลังทำกิจกรรมกันค่ะ น่าสนใจมากๆ และที่ดีใจที่สุดก็คือ เราได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดผาลาดสกทาคามีครับผมอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะพี่สองมาถึงเรามีกิจกรรมเลยนั่นก็คือร่วมกันเด็ดดอกไม้ต้องนมัสการก่อนว่า
ครับเจริญพรครับ
ต้องถามทุกเจ้าว่าดอกไม้ที่กำลังนั่งเด็ดอยู่ตรงนี้คือเราจะเอาไปทำอะไรต่อครับผม
ครับเจริญพร วัดผาลาด กำลัง มีญาติโยมเดินทางกันมาทุกทั่วสารทิศรอบเมืองเชียงใหม่บ้างมาจากจังหวัดอื่นบ้างเอาดอกไม้มาดอกไม้สดด้วยแล้วก็ดอกไม้แห้ง เพื่อที่จะนำมาล้อมรวมกัน สร้างเป็นองค์พระพุทธรูปจากเกสรดอกไม้ทางวัดผาลาดเนาะจะมีอายุครบรอบหกร้อยห้าสิบปี แล้ว การเดินทางของการบูรณะซ่อมแปลงวัดผาลาดเนี่ยก็เดินทางมาหลายปีละทำ บูรณะวัดผาลาดก็มาหลายปีละแต่ว่ายังไม่ทันได้ปล่อยหลวง
อืม อืม
ก็คือฉลองเนาะ ถวายเสนาสนะเนี่ย
อ๋อ
เป็นถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา
อ่า
ก็คือการปล่อยหลวงฉลองเมื่อเวลามีงานสำคัญแบบนี้ปุ๊บทางวัดก็คิดว่าเออเราจะทำ กิจกรรมอะไรดีเพื่อที่จะเป็น สิ่งที่สื่อในการฉลองหกร้อยห้าสิบปีก็มีครูบาอาจารย์ที่ท่านศึกษาเรื่อง
ครับ
พระเกสรดอกไม้ล้านนาเนาะท่านก็ได้มาพบกับท่านเจ้าอาวาสก็เลย
อืม
อ่า ดอกไม้ก็เป็นสื่อถึงเรื่องของการหลอมรวมความสามัคคีหลอมรวมทั้งหลากหลายสีหลากหลาย ดอกเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็สื่อถึง ศรัทธาญาติโยมที่ได้เดินทางมาช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำชูวัดผาลาดจนมาถึงวันนี้ได้เนาะก็ทางวัดก็จะนำเอาไปบด นะบดจนกลายเป็นผงเลย เรียกว่าเป็นมวลสารจะมาสร้างองค์พระพระองค์นี้จะชื่อว่าพระเกสรดอกไม้ล้านนาบุปผาล้านดวง
อ๋อ วันนี้ครับถ้าเราเห็นนอกจากจะมีตู้เจ้าแล้วนะครับผม
อืม
รอบๆจะมี พี่ๆสาธุชนต่างๆเนาะที่มา ที่มานั่งกันมาร่วมกันเนาะมาเด็ดดอกไม้ร่วมกันช่วยร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ เจริญพร
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับเจริญพรครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องเวฟ
เราอยู่กันที่ไร่ป้าฮาวาจ้าแม่ริมเชียงใหม่
อื ม สวยมากเอาจริงดอกไม้ที่นี่เป็นดอกไม้แบบเหมือนเมืองหนาวเลยเนาะ
อืม ใช่ดอกแบบลาเวนเดอร์อะ
จุดถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากด้วยนะคะ
เออ เยอะมากเหมือนกันใช่แล้วก็ถ้ามองจากมุมนี้ลงไปเนี่ยสวยมากทัศนียภาพรอบๆล่ะ
คือเราจะเห็นเห็นภูเขาเต็มไปหมดเลยเนาะสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะทุกคน
ใช่ นี่คือพิกัดสวนดอกไม้ในอำเภอแม่ริมสวนที่เราจะพาไปต่อก็ติดอันดับยอดนิยมของนักท่องเที่ยวหนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อสวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงอยู่ด้วยที่นี่ใช้พื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ในการปลูกดอกไม้เรียกว่าเที่ยวกันได้จุใจเลยทีเดียวใครที่ไม่มี prop ภายในสวนมี prop ทั้งหมวกสานกันแดดตะกร้าดอกไม้ร่มบ่อสร้างและรองเท้าบูทไว้ให้เรายืมถ่ายรูปด้วยนะครับ
มาค่ะน้องเว
ยังไงพี่สองเราอยู่กัน
ฟ เผลอแป๊บเดียวเราก็ได้มาอยู่ในที่ท่องเที่ยวที่ใหม่อีกแล้ว
หุย อ่ะ เราอยู่กันแน่นอนว่าต้องอยู่สวนดอกไม้แน่นอนตอนนี้
ใช่รายล้อมไปด้วยดอกไม้หลากหลายชนิดนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่
สวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงเออ
สวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงนะคะ
นั่นอยู่ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
เออแม่ริมนี่เขาใหญ่จริงนะเธอ
สวนของป้านกเอี้ยงเนี่ยมีดอกไม้เยอะมากในมือถือดอกอะไรอยู่
ในมือเป็นดอกคัตเตอร์นะคะ
เออ ป้านกเอี้ยงเนี่ยมีพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่เลยพี่สองที่ใช้ทำสวนดอกไม้นอกจากดอกคลัสเตอร์ตัวนี้แล้วก็ยังมีดอกเอ่อเดี๋ยวนี้นะมาการเร็ตเอยคัตเตอร์เอยฝั่งนู้นก็มีดอกพวกดาวกระจงดาวกระจายเออเดี๋ยวจะเดินดูแล้วก็หาจุดถ่ายรูปด้วย
อืม เออ เขามีจุดถ่ายรูปเยอะมากมีลานไก่ต๊อกด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าลานไก่ต๊อกคืออะไร
ใช่ เออแล้วนอกจากนี้ยังมีส่วนที่ทำเป็นส่วนขายน้ำคาเฟ่อาหารครบเลย
อืม คือมาที่เดียวจบจริงเออ
จบจริงแล้วก็นอกจากนี้แล้วยังมีพวกเวิร์กช็อป
อืม
เวิร์กช็อปงานศิลปะวาดภาพระบายสีปูนปลาสเตอร์
ก็เรียกว่ามาในหนึ่งที่เนี่ยพาคนมาได้ทุกช่วงวัยเลยนะคะว่า
อืม ใช่ครบเลยสำหรับบ้านนกเอี้ยง
ตอนนี้เราเดินกันมาถึง
ครับผมพี่สอง
สวนดอกคัตเตอร์แล้วค่ะน้องเวฟ
เออดูสิดอกไม้สีขาวตัดกับต้นสีเขียวใบสีเขียวนี่สวยมากเลยพี่สอง
เลิศมาก
ถ้าเราลองสังเกตเลยแบบแจกันดอกไม้เนี่ยดอกคัสเตอร์จะเป็นหนึ่งในดอกไม้หลายๆหลายๆชนิดที่แบบรวมกันอยู่ในแจกันนั้นเอ
อืม เออ
อ
ยินดีต้อนรับอาหลิงค่ะ
เย
สวัส้ดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อาหลิงนะคะ พัทรพินพงษ์ธนลีลาค่ะ ก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่อยู่ค่ะ ก็เรื่องของพนันออนไลน์นั่นเองนะคะ
เอ
ที่จะมาพูด
อืม
อ
คุยในวันนี้ เออ อันนี้ก็เจอมากับส่วนตัวเนาะ เป็นประสบการณ์ตรงแล้วกันเนาะ กับเพื่อนเรานะอ่า
อืม อ่า
ก็คือเพื่อนเราเนาะ สุดท้ายก็เหมือนแบบเออเขาก็เสียไปค่ะ ด้วยด้วยปัจจัยนี้เป็นปัจจัยหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ
โอ
ที่มชทีมมชเนี่ยเขาแบบมีความแบบ
อืม
active เขาใส่ใจเรื่องนี้ในชีวิตของนักศึกษาทุกคนด้วยเนาะว่าแบบจะทำอย่างไรให้พนันเนี่ยมันหมดไปจากนักศึกษา
ใช่
ค่ะเราก็เลยมีกิจกรรมดีๆขึ้นมาใช่ค่ะก็คิดกิจกรรมขึ้นมาพ่วงกับเรื่องของ
อืม
mental health นะคะที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตด้วยก็จะมีอย่างเช่นของสโมสรนักศึกษาค่ะก็จะมีกิจกรรมที่มีชื่อว่าพงสัตว์สัตว์ที่แปลว่าสัตว์เลี้ยงนั่นเอง
อืม อ่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
าสัตว์เลี้ยงน่ารักนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็โดยที่กิจกรรมเนี้ยค่ะก็จะเป็นกิจกรรมที่สโมสรนักศึกษาคิดขึ้นมาอย่างแรกนะคะเนื่องจากเป็นกิจกรรมของนักศึกษาใช่ไหมคะเราก็ต้องสนับสนุนพื้นที่ให้กับนักศึกษา
อืม ค่ะ
อืม
ก็มีพื้นที่ให้กับนักศึกษามาแสดงความสามารถของตนเองอ่าอย่างเช่นการแสดงการฟ้อนรำการเต้น cover dance แล้วก็
อืม
เนื่องจากมีโฟล์กแล้วก็ต้องมีดนตรีโฟล์กเข้ามานั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดของงานนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือสัตว์เลี้ยงตัวน้อยที่น่ารักของเราใช่ค่ะนอกจากนี้มีพื้นที่ในการให้ให้คนนำสัตว์เลี้ยงมาฉีดวัคซีนได้ด้วยอะไร
อื ม โอ้ยอืม
โอ
โอ้ย
อย่างนี้ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้คือเราคิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาโดยที่มีเพื่อนคนหนึ่งเนาะหรือว่ามีพี่คนหนึ่งที่เขาในเป็นทีมงานในเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตแล้วเขาก็มองเห็นสัตว์ที่เขาเลี้ยงมาเลี้ยงกันมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ อืม
อืม
เป็นแมวตัวนึงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นแมวที่ช่วยให้สุขภาพจิตเขาดีขึ้นแล้วเขาเห็นว่า
อ
อืม
อุ๊ยื
ม
ควรที่จะเอามาทำเป็นกิจกรรมนอกจากตัวเขาเองแล้วก็คือนักศึกษาทุกคนก็ได้ได้รับผลที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
อืมก็บอกว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่คอยฮีลใจเราเนาะแต่
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
ละคนก็มีวิธีฮีลใจคนละแบบนี่ก็เลย่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่แบบรวมกลุ่มรวม
อืม ใช
ใช
อืม
ทีมเปิด่พื้นที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มาฮีลใจกันในพื้นที่
ค่ะ
ใช่
มหาวิทยาลัย
แล้วแล้วผลตอบรับจากกิจกรรมของเราเป็นยังไงบ้าง
ค่อนข้างดีเลยค่ะแล้วก็พื้นที่ตรงเราจัดที่ลานสังคีตเนาะหรือว่าลานลานควายยิ้มของมหาลัยซึ่งซึ่งเป็นลานที่ติดกับตรงอ่างแก้วนะคะ
อืม อืม
ก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมมากๆแล้วก็คนเข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ภายในงานวันนั้นพอเสร็จกิจกรรมปุ๊บเราสรุปผลเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่เฉพาะคนที่แบบเดินเข้ามาแล้วก็เช็คอินงานของเราประมาณ ห้าพัน กว่าคนได้นิดนึง
ถ้าพูดไปอย่างนี้แปลว่าในอนาคตมีมี plan ต่อยอดแล้วว่างานนี้จะเป็นยังไง
ก็จะต้องมีต่อยอดไปแน่ๆเพราะว่าเราเห็นว่าอ่า feedback ของกิจกรรมเราอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราไปอ่านเราก็เห็นว่าอยากให้มีกิจกรรมนี้เพิ่มขึ้นเพราะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมใหม่ของสโมสรเราที่เพิ่งนึกขึ้นมา
อืม
อืม
ได้ด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
แล้วมีใครแบบมี
อืม
feedback อะไรแบบว่าเขาอยากได้อะไรเพิ่มเติมในกิจกรรมไหมคะ
อ่าน่าจะแบบการที่อ่าเขาเรียกว่าวัคซีนที่ครอบคลุมได้ทุกชนิดของของ
อ๋
อ๋อสำหรับน้องน้อง
สัตว์คือของเรา
อ
สัตว์เลี้ยง
มีแค่วัคซีนที่ป้องกันป้องกันสัตว์อะไรเงี้ยค่ะแต่เขาอยากให้
อืม
อืม
มีตรวจสุขภาพสัตว์ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่
เอ
อืม
ค่ะ
อ
ซึ่งจริงๆแล้วมชมีสัตวแพทย์
ใช่ค่ะมีคณะสัตวแพทย์
อ่า สามารถดึงเอา ที่เรียกว่าทุนของตัวเองเนี่ยมาใช้กับสังคมได้เลยอู้
อ่า ใช่ค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นการคิดแบบรอบด้าน
ดีมากเออทุก
เอ อ จริงๆหลิงคิดถูกนะคิดถูกในที่นี้หมายถึงว่ามูลที่รณรงค์หยุดพนันเนี่ยกำลัง
ทุกคนดูออก
อ่า
รณรงค์ให้ เอ่อพนันออนไลน์หรือพนันเนี่ยเป็นสิ่งเสพติด
อืม
เออแปลว่าพนันเนี่ยมีผลต่อสมอง
ค่ะ พยายามพานักศึกษาออกมาจากสิ่งที่เขาเสพติดอยู่ให้ออกมา
อืม
อืม
มองรอบด้านว่าสังคมภายนอกยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วต้นตอหรือสาเหตุของปัญหาเนี่ยเราพอจะรู้ไหมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิต
อ่าต้นตออย่างอย่างของในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของความกดดันจากการเรียนค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือปัจจัยสำคัญคือเรื่องของการเดินทางหรือว่าการที่เรามาอยู่ต่างที่ต่างถิ่น
อืม อืม
อืม
ใช่นอกจากนี้มหาลัยก็มีการสำรวจเรื่องของเชิงสถิติด้วย
อืม อืม
ว่าปัญหาสุขภาพจิตของเด็กในมหาลัยเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้อ่าพี่ๆศิษย์เก่าอะค่ะยกจับประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วให้เรามาทำโครงการนั่นเองค่ะใช่ค่ะ
โอ้
ก็นอกจากนี้มีคนที่เข้าข่ายที่จะเป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างของมชก็สถิติประมาณ
อืม
สองพัน ถึง สามพัน คนได้เลยซึ่งค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากค่ะใช่ค่ะ
อืม แล้วนอกจากนอกจากโครงการของเราแล้วเนี่ยมชยังมีศูนย์หรือว่ามีอะไรที่ช่วยเหลือบ้างไหมเอ่ย
ใช่ค่ะอย่างมชนะคะถ้าในตัวของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยก็จะมีศูนย์ที่เรียกว่าบ้านหลังที่สองค่ะก็เป็นพื้นที่ในการปรึกษาเรื่องของการพบจิตแพทย์ใช่ค่ะนอกจากนี้ยังมีในส่วนของคณะด้วยแต่ละ
อืม
อืม
คณะก็จะมีบ้านหลังที่สองของตัวเอง
ดีนะคือเราไม่เราไม่ต้องรอให้ตัวเองแบบเครียดจนแบบทน
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ไหวแต่ว่าเรามีคนที่แบบพร้อมจะช่วยเหลือเราอยู่แล้วเนี่ยก็คือถ้าใครไม่สบายใจก็สามารถที่จะแวะไปที่บ้านหลังที่สองได้
ใช่
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นมหาลัยที่อบอุ่นมากเลย
นี้เราต้องเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะรวมไปถึงแอบกระซิบไปที่ผู้ใหญ่ใจดี
ใช่ครับผม อืม
อ่
อ่า
อ่า
า
ถ้าใครอยากจะแบบเข้ามาสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมกิจกรรมของน้องฝากช่องทางเลยค่ะเขาต้องติดต่อไปที่ไหนคะห
เออ อืม
อ่าช่องทางก็ช่องทางแรกเลยนะคะก็คือสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ลิง
อ่
ค่ะ
อื
า
ก็ถ้าสมมติ
ม
ไอ จี ก็ ซี เอ็ม ยู เอส เอส ยู ดอท ออฟฟิเชียล เอ้ยจริงๆมี TikTok ให้ดูด้วยนะคะแต่จำ
อุ้ย
อุ้ย
account เดี๋ยวขอแปะไว้ตรงนี้แทนแล้วกันเพราะว่าจำชื่อ
อ่าถือว่าเป็นกิจกรรมที่ตอบสนอง
account ไม่ได้
อืม
จริงๆแล้วเราได้เห็นอย่างหนึ่งว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยมีรูปแบบการทำกิจกรรมที่แตกต่างจากที่อื่นแล้วก็สามารถนำรูปแบบกิจกรรมเนี่ย ยก copy paste ได้เลยแล้วก็แค่ปรับให้เข้ากับมหาวิทยาลัยของคุณหรือปรับให้เข้ากับพื้นที่ของคุณคุณก็สามารถทำให้กิจกรรมเหล่านี้ไปเกิดในพื้นที่ของคุณได้
อืม คือจะบอกว่าน้องๆในพื้นที่ทำงานเพื่อคนในพื้นที่งานร่วมกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่
อืม
แล้วรวมไปถึงภาครัฐภาคเอกชนประชาสังคมก็เข้ามาจับไม้จับมือร่วมกันในการทำสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเออ
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณผู้คนที่มาเล่าเรื่องราวเชียงใหม่ให้เราฟังวันนี้เถอะเอ
เอ้ ยขนลุกแล้วขนลุกแล้ว
อ คนลุกแล้วคนลุกแล้วขอบคุณอลิกมากเลยนะครับวันนี้สวัสดีคร
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
หวังว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เชียงใหม่และทั่วประเทศจะไม่ตกอยู่กับภัยพนันออนไลน์กับดักร้ายของเยาวชนพบกันใหม่กับรายการ The View Weekly ที่นี่ประเทศไทยสวัสดีครับ